แม่เพชรลำปาวสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบจ้ะ ตอนนี้สถานะยังท้องว่างอยู่ ขึ้นแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้อง ขึ้นแบบชัดเจนเลยก็คือเขาจะฮ้องจ้ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ตามเฮามาเบิ่งแม่เพชรลำปาวเนาะจ้ะ แม่เพชรลำปาวกับลูกชายเนาะจ้ะ ลูกชายชื่อน้องเงินล้านเป็นลูกชายของเงินอุทัยเนาะจ้ะ มีอ่องแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้องเงินล้านอายุกำลังจะเข้าสองเดือนจ้ะ ได้เดือนกว่ายังบ่ครบสองเดือนดี แม่เพชรลำปาวสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบจ้ะ ตอนนี้สถานะยังท้องว่างอยู่ ขึ้นแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้อง ขึ้นแบบชัดเจนเลยก็คือเขาจะฮ้องจ้ะ แต่ว่าเรายังกะว่าให้ลูกเขาได้จะประมาณสามเดือนค่อยจะเริ่มผสมเนาะจ้ะ สำหรับคนที่สนใจเนาะจ้ะ ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่สองแสนหกหมื่นห้าพันเนาะจ้ะ ได้ถึงแม่ถึงลูกเลย ผู้ใดสนใจกะโทรมาสอบถามได้จ้ะ เบอร์ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปเบิ่งลูกแม่เพชรลำปาว เป็นอ้ายของน้องเงินล้านเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ อ่า อ้ายของน้องเงินล้านเนาะจ้ะ อ้ายของน้องเงินล้านตอนนี้อายุจะครบหนึ่งปีจ้ะ ชื่อว่าน้องเหนือฟ้าจ้ะ เป็นลูกชายของช้างอุดรนะจ้ะ เบิ่งการส่งลูกของแม่เพชรลำปาวแล้ว ถ้าเกิดผู้ใดสนใจกะโทรเข้ามาได้จ้ะ แต่น้อง แต่ว่าเหนือฟ้านี่บ่ทันได้เปิด บ่ทันได้เปิดราคาเด้อจ้ะ ถ้ามักแท้ๆกะลองทักเข้ามาสอบถามได้ เปิดราคาเฉพาะแม่เพชรลำปาวเนาะจ้ะ สนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม สำหรับพิกัดถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงเนาะจ้ะ อยู่ที่ชนัฐปภาฟาร์มเนาะจ้ะ อยู่ที่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นเนาะจ้ะ เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ ฟาร์มของเรามีหลายตัวจ้ะ พร้อมที่จะเปิดราคาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกตัวถ้าเกิดว่ามักหรือว่าสนใจในพันธุกรรมของแต่ละตัวนะจ๊ะ อันนี้แม่ค้ำคูณกับลูกชายน้องโรเบิร์ตอายุสี่เดือน อันนี้เนาะแม่คำแพงนะจ๊ะ แม่คำแพง ผสมเจ้าซันพันธุ์ ครบหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็นี่จ้ะลูกแม่คำแพง ลูกแม่คำแพงชื่อว่าน้องใบข้าวจ้ะ อายุห้าเดือนจ้ะ ลูกสาวเบิ้มพันล้าน ตัวนี้ชื่อว่าน้อง น้องเพชรงามเด้อจ้ะ น้องเพชรงาม ตอนนี้ผสมกับเจ้าปานเพชรมีใบ มีใบครบนะจ้ะ ผสมจริง เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าเด้อจ้ะ นี่จ้ะ สูงร้อยสามสิบสี่เลยจ้ะ เป็นควายปี ปีแปดเดือน สูงร้อยสามสิบ เอ้ย สูงร้อยสามสิบสี่แล้วจ้ะ ประกันท้องให้นำเด้อจ้ะ เปิดไว้หกหมื่นเก้า ผู้ใดสนใจก็โทรมา โทรมาได้จ้ะ หรือมา มาเบิ่งตัวจริงได้ ความพิเศษของน้อง ของน้องเพชรงามนะจ้ะ ความพิเศษของน้องเพชรงามก็คือว่าตัวนี้จะเป็นควายที่เขาเปิดงาม แข้งขาใหญ่เล็บสวย อัตลักษณ์ชัดเจนจ้ะ แล้วก็เขาจะพิเศษตรงที่เขามี มีนมหกนมนะจ้ะ มีหกนม เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะจ๊ะ มีหกนม แต่ว่าสี่นม ทุกคนจะสังเกตว่าสี่นมนั่นคือปกติ สองนมนั่นให้หมอมาเบิ่งแล้วหมอเขาบอกว่ามันเป็นติ่งซื่อๆจ้ะบ่มีผล ดังนั้นก็เท่ากับว่ามีสี่นม ติ่งนั่นจะตัดออกก็ได้ แต่ว่าบ่ตัดออกก็ได้นุ้ยว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่พิเศษก็เลยเหลือไว้คือเก่า สำหรับไผที่บ่ติเนาะจ้ะในราคาหกหมื่นเก้าพันประกันท้อง ตรวจท้องก่อนส่ง ถ้าเกิดว่าบ่ท้องก็บ่ต้องเอาไปจ้ะ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม พ่อโยธินจ้ะ อันนี้แม่ แม่ค้ำคูณค่ะ กับลูกสาวเบิ้มพันล้าน น้อง น้องใบบุญ วัยสามเดือน ยัง ลางโตเขาบ่ได้เปิดราคาเด้อจ้ะ ตัวนี้จ้ะชื่อว่าน้องเพชรพลอย กับแม่พลอยมณี แล้วก็มีลูกสาวน้อยชื่อน้องพลอยพันล้านอยู่ข้างใน ตัวนี้จะส่งมอบมื้อนี้เดี๋ยวเขาถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องกำไลจ้ะ น้องกำไล สถานะท้องกับเจ้าทองดีสายเพชรอุดร สิบเดือนจ้ะ ใกล้คลอดแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าน้องจอมขวัญจ้ะ น้องจอมขวัญ ควายยังไม่ถึงสองปีจ้ะพี่น้อง ควายปี ปีสิบเอ็ดเดือน แต่ว่าคลอดลูกแล้ว ลูกเขาชื่อว่าน้องของขวัญจ้ะ เขารักผสมจ้ะ เป็นกำลังเป็นตาสังยังบ่ทันได้ เพิ่งได้สิบกว่ามื้อจ้ะ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจตัวใดเนาะจ้ะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเราได้ หรือว่า เอ่อ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม ถ้ามาบ่ถูกก็พิมพ์ จี พี เอส ว่าชนัฐปภาฟาร์มนะจ๊ะ สามารถเข้า จี พี เอส แล้วก็พิมพ์มาได้เลยเนาะจ้ะ สั้นก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิมีคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆในการเปิดราคาควาย บ่ว่าจะเป็นคอกเฮาแล้วก็คอกเกษตรกรใกล้เคียงเนาะจ้ะ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า